สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม Be Bright Tarot นะคะวันนี้มิวได้มาทำ คลิป Pick a Deck นะคะให้เพื่อนๆได้รับชมกันกับหัวข้อที่ว่า เขาให้เราเป็นใครคนที่ใช่ต่อใจหรือเปล่านะคะ ค่ะเขาคนนั้นนะคะคนที่คุณถามถึงนะคะเขาให้คุณเป็นใครนะคะสำหรับเขาเนี่ยค่ะใช่คนที่ใช่ต่อหัวใจของเขาไหมนะคะ ก็เช่นเคยค่ะการอ่านไพ่จะเป็นการอ่านไพ่แบบ general reading เป็นผลการทำนายโดยรวมนะคะ อาจมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยนะคะมิวก็ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังนะคะ ไม่อินกับผลการทำนายจนมากเกินไปเพราะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับมิวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกับมิวได้ค่ะ มิวได้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์และรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะคะ ค่ะและมิวก็ต้องขอขอบคุณนะคะกับทุกๆการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับมิวเสมอเลยนะคะมิวขอขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้า การทำนายในวันนี้กันนะคะก่อนอื่นมิวขอให้เพื่อนๆหลับตาลงค่ะ นึกถึงเขาคนนั้นนะคะและตั้งคำถามภายในใจว่า เขาให้เพื่อนๆเป็นใครนะคะเป็นคนที่ใช่ต่อใจของเขาไหม นะ และลืมตาขึ้นมานะคะมาทำการเลือกกองไพ่กันค่ะ นับจากทางซ้ายมือของเพื่อนๆนะคะ Deck ที่หนึ่งค่ะ Deck ที่สองและ deck ที่สามนะคะสะดุดตาไพ่ deck ไหนสำรับไหนนะคะก็เลือกกันได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อเพื่อนๆเลือกกันได้แล้วนะคะเราจะมาเริ่มต้นการทำนายกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่หนึ่งนะคะจะเป็นไพ่สำนี้สำรับนี้ค่ะ เขาให้คุณเป็นใครนะคะเป็นคนที่ใช่ต่อใจของเขาไหม นะ สำหรับท่านใดค่ะที่ยังไม่ได้กดติดตามเนาะก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ก่อนอื่นนะคะมิวขอดูตัวตนของเขาคนนั้นก่อนค่ะตัวตนของเขาเป็นคนอย่างไรคะ เก้าเหรียญค่ะอือหือ สามเหรียญค่ะ หนึ่งเหรียญค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ โอ้โหไพ่เหรียญเยอะ ค่ะ ตัวตนเขานะคะเก้าเหรียญนะคะ เขาเป็นคนโสดนะคะ เป็นคนที่แบบว่า รักชีวิตโสดอะ่ะ <laughs> เป็นคนที่ว่า อืม คือเขามีพร้อมทุกอย่างแล้วอะในความสุขของเขาในชีวิตของเขานะคะ คือแบบว่าไม่มีไม่มีแฟนก็ก็อยู่ได้อะอืมเนาะ เขามีความสุขกับสิ่งรอบข้างนะคะ ในตัวของเขานะ เขาเองนะคะ มีแต่เรื่อง การคิดจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะ เพราะเขามีเป้าหมายในชีวิตอะค่ะ นะ ว่าจะต้องทำยังไงให้ชีวิตประสบความสำเร็จอะค่ะ เขาและก็เด็กถือเหรียญนะคะ เขาเป็นคนที่แบบว่า เนี่ยค่ะ เขาเองนั้นนะคะ เขาก็เห็นคุณค่าของคนอื่นเสมอนะคะ ก็คือให้เกียรติทุกคนนี่แหละ อืม ค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนที่แบบว่ารักความโสดแล้วจะโนสนโนแคร์ใครนะ อันนี้ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะนะ เขาก็ยังให้เกียรติยังสนใจคนอื่นอยู่ ค่ะ ยังไม่จะดูต่อนะคะ แล้วความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณล่ะคะ เขาให้คุณเป็นคนที่ใช่ต่อใจของเขาไหม เราไปดูกัน ความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณนะคะ เก้า ไม้เท้านะคะ ความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณค่ะ The Devil นะคะ ว้าว พระเจ้าช่วย อัศวินถือดาบนะคะ ยังไงคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ราชาถือเหรียญนะคะ ค่ะเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คุณใช่คนที่ใช่ต่อใจของเขาหรือเปล่านะคะ มิวอ่านตามหน้าไพ่นะคะ อย่าโกรธมิวนะคะ ค่ะก้าวไม้เท้าขยายเก้าเหรียญนะคะ เขาเองยังรักชีวิตความเป็นโสดอยู่นะ แต่ในความรู้สึกลึกๆของเขาอะ เป็น The Devil กับคุณนะคะคำว่า The Devil กับคุณนี่ ก็คือเหมือนประมาณแบบว่า เขาต้องการเกี่ยวกับเรื่องสิบแปดบวกซะมากกว่าเนาะ ค่ะ อัศวินถือเหรียญไอ้ขออภัยค่ะ อัศวินถือดาบก็คือว่า เขาเองก็อยากจะเข้าหาคุณเนี่ยค่ะนะ เข้าหาคุณแล้วก็ ราชาถือเหรียญนะคะ แต่ถ้าเรื่องเป็นเรื่องหัวใจเนี่ย เขายังไม่ได้คิดถึงเรื่องการที่แบบเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะ เป็นคนที่แบบเขาหลงเสน่ห์คุณนะ หลงเสน่ห์คุณหลงรูปร่างโปรไฟล์ของคุณนะคะ หุ่นของคุณสรีระของคุณนะ หน้าตาอันเย้ายวนของคุณเนี่ยแหละค่ะ อืม ถามว่าคุณคือคนที่ใช่ต่อใจของเขาไหม ยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ นะ ยังไม่ถึงขั้นนั้น เพียงแต่ว่าคุณนั้นมี อะไรที่แบบ หลายๆอย่างอะค่ะที่จะไปกระตุ้นเขาเกี่ยวกับเรื่อง ความรู้สึก อ่าอารมณ์อะ เป็นอารมณ์ซะมากกว่านะคะ ค่ะ เดี๋ยวมีจะดูต่อนะคะแล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์นี้นะคะจะพัฒนาเป็นคนต่อใจได้ไหมอะ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปคะ อัศวินถือถ้วยนะคะอืม แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรคะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ สามดาบนะคะ อ่า แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ หกถ้วยนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้นะคะ ค่ะเนี่ย อัศวินถือถ้วยนะคะก็คือแบบคนที่มีเสน่ห์มีความรู้สึกที่แบบว่า เขาเรียกอะไรคนที่ถูกใจกันอะมาเจอกันนะเนาะเจอกันแล้วก็ไฟลุกเนี่ย แต่ถ้าจะพัฒนาไปถึงขั้นที่ให้ความรักเนี่ยมันสมบูรณ์แบบอะค่ะ มันไม่ใช่ค่ะมันกลายเป็นสามดาบแทน นะ ค่ะและเรื่องราวความรักของคุณกับเขาก็จะเป็นเหมือน เรื่องราวที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นมาแล้วก็จะกลายเป็นอดีตอะค่ะ เออ ค่ะมิวอ่านตามหน้าไพ่นะคะอย่าโกรธมิวนะคะ ค่ะก็คือความรักครั้งนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นความเสน่หาเป็นอารมณ์เป็นเรื่องของ passion กันมากกว่าเนาะ ค่ะแล้วก็ความรักครั้งนี้ก็ไม่ได้ดังใจหรอกค่ะแล้วก็ทุกอย่างก็จะ เหมือนจะ เหมือนจะแบบกลายเป็นความรู้สึกดีๆที่มีให้กันอะ ค่ะ ผลการทำนายนะคะก็จะมีประมาณว่านะคะเขาคนนั้นนะคะเขาเป็นคนโสด เขารักกันอยู่คนเดียวนะคะ ค่ะ แล้วก็ความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณนะคะเขาบอกว่า คุณคือคนที่ใช่ต่อใจของเขาไหมนะคะคุณไม่ใช่คนที่ใจที่ ใช่ต่อใจเขาหรอกค่ะคำว่าใช่ต่อใจก็คือว่าเป็นคนที่แบบเขารักอะ่ะ ยังไม่ถึงขั้นรักนะคะแต่เป็นความ ที่ว่าชอบ ชอบแบบลุ่มหลงสรีระเสน่ห์ของคุณอะไรเงี้ย นะ โปรไฟล์ของคุณคือมันถูกใจเขาอะ่ะ อืมเขาจะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่แบบว่า เป็นเรื่องอารมณ์มากกว่านะเป็นเรื่องอารมณ์ที่แบบว่าเออนะคนแบบนี้หน้าตาแบบนี้หุ่นอย่างนี้ นะคือถูกใจเขาอะเป็นเรื่องสิบแปดบวกอะค่ะ ค่ะแล้วก็ความรักนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะก็คือแบบ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบคนถูกใจกันนะ คุณถูกใจเขาเขาถูกใจคุณเห็นกันแล้วก็มี passion ต่อกันนะนะ มีไฟอ่ะ มีไฟแบบไฟลุกอ่ะ <laughs> คือคนถูกใจกันเนาะ ถูกใจกันทางรูปร่างภายนอกเนี่ยค่ะ นะคะ แต่ความรักความสัมพันธ์นี้ก็ไม่ได้ดังใจหรอกค่ะ เพราะมันจะเกิดกลายเป็นเรื่องของ มือที่สามเข้ามานะคะ แล้วคุณทั้งคู่ก็จะกลายเป็นแบบ ความรู้สึกดีๆที่มีให้แก่กัน คือว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะพัฒนาไปจนถึงขั้นเป็นครอบครัวได้ไหมกับ ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ เพราะว่าเป็นแค่ความถูกใจอะเนาะ ความถูกใจกับความถูกต้องมันแตกต่างกันนะคะ นะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใช่คนที่ คนที่อะไร คนที่ใช่ต่อใจของเขานะคะ แต่มันเป็นคนที่ใช่ต่ออารมณ์และความรู้สึกของเขานะ เป็นอารมณ์ดีกว่า อันนี้ก็อยู่ที่คุณนะคะ ใช้ดุลพินิจคิดเอาเองนะคะ มิวก็ได้แต่อ่านตามหน้าไพ่อะเนาะ ค่ะ ก็อย่ามาโกรธอย่ามานอยมิวนะคะ ค่ะ มิวก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีนะคะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันค่ะ ค่ะทุกอย่างนะคะ ให้คุณใช้ดุลพินิจคิดเอาเองนะคะ ความสุขก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ความทุกข์ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะ ใช้ดุลพินิจคิดเอาเอาเองอะค่ะ ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยนะคะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กับท่านที่เลือก deck ที่สองจะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ เขาให้คุณเป็นใครนะคะ เป็นคนที่ใช่ต่อหัวใจของเขาไหม นะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเขาให้คุณเป็นใครนะคะใช่คนที่ใช่ ของหัวใจของเขาไหมนะ ก่อนอื่นนะคะ มิวขอดูตัวตนของเขาก่อนค่ะ เขาคนนั้นเป็นคนอย่างไรนะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ สามดาบค่ะ อืม ตัวตนของเขาค่ะ ราชาถือถ้วยนะคะ ว้าว สองไม้เท้านะคะ ตัวตนของเขานะคะ อัศวิน ถือไม้เท้านะคะ เขาเป็นคนเอาการเอางานเนาะ ค่ะ เป็นคนขยัน ชอบพัฒนาตัวเองอะค่ะ ค่ะ แล้วก็สามดาบนะคะ เขาเป็นคนที่มีความรักที่แบบ ไม่ได้ดังใจหรอกค่ะ นะ ความรักมักจะทำร้ายเขา นะ มักจะทำร้ายเขาบ่อยๆอะค่ะ เพราะเขาเป็นคนที่แบบว่าเนี่ย เป็นคนที่ว่ารักใครแล้วก็ชอบทุ่มเทให้เยอะ นะ ให้กับคนที่แบบ เขาดีลอยู่อยู่ด้วยอ่ะ อืม เพราะว่าราชาถือถ้วยนะคะ เป็นคนที่แบบ เซนซิทีฟเกี่ยวกับเรื่องความรักมากๆเลย ค่ะในที่นี้นะคะ เขาอาจจะเป็น รักทางไกลเดทออนไลน์ของคุณก็ได้นะคะ มีสองไม้เท้าด้วย นะคะ น่าจะเป็นคนไกลจากคุณนะคะ นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่แบบว่า ชาวต่างชาติอย่างเดียวก็ได้นะคะ ค่ะ ก็อาจจะเป็นคนไทยที่มาเล่นแอปพลิเคชันต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็อยู่ห่างไกลกับคุณนะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวมีจะดูต่อค่ะว่าแล้ว ความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณนะคะ คุณคือคนที่ใช่ต่อหัวใจของเขาไหม นะ ความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณนะคะ อือหือ หนึ่งเหรียญค่ะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ราชินีถือถ้วยกับแม่เจ้า อือหือ มาแล้วนะคะ ราชินีและราชานะคะ ออกมาคู่กันแล้ว คุณคือคนที่ใช่ไหมอะคะ อือหือ ราชินีถือไม้เท้าพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณค่ะ เก้าเหรียญนะคะ โอ้โห ไม่รู้จะโอ้โหยังไงแล้ว อุทานยังไงดี นะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คุณคือคนที่ใช่ต่อหัวใจของเขาไหมนะคะ มิวอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่เอาใจใครค่ะ คุณคือ the best เลยนะ หนึ่งเหรียญนะคะ เป็น the best เป็นราชินีถือถ้วยนะคะ เขาเป็นราชาถือถ้วยนะคะ คุณเป็นราชินีถือถ้วย คุณคือคนที่ใช่ต่อหัวใจของเขานะ คุณเนี่ยแหละ ถูกใจใช่เลย คุณนี่แหละ มิวจะย้ำอะไรบ่อยๆว่าคุณนี่แหละค่ะ ก็เพราะว่าคุณเป็นราชินีเขาเป็นราชานี่ไง ก็มาคู่กัน ก็คือคนที่ใช่ต่อใจอะค่ะ นี่นะคะ คุณดูดีมีเสน่ห์นะคะ เนี่ย มี passion นะคะ มีแรงดึงดูดต่อเขามากๆเลย นะ และเก้าเหรียญนะคะ คุณเป็นคนที่ดูดีทุกอย่างเลยอะ เป็นคนที่แบบ เพียบพร้อมอะนะ รูปร่างโปรไฟล์ต่างๆนั่นนะคะ คุณอะถูกใจเขาทุกอย่างเลย คุณคือคนที่ใช่ต่อหัวใจเขาค่ะ อือหือ ไพ่สวยมากๆเลยค่ะดีเลิศประเสริฐศรีเนาะ ค่ะ และถ้าคุณเป็นคนที่ใช่ต่อหัวใจของเขาเนี่ย แนวโน้มนะคะเขาจะ take action อย่างไรคะ แนวโน้มนะคะเขาจะ take action อย่างไรคะ สิบไม้เท้านะคะ สามถ้วยค่ะว้าว ห้าถ้วยนะคะ ยังไงคะเขาจะ take action อย่างไรคะ เด็กถือถ้วยนะคะอุยตายแล้วพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ค่ะเขาบอกว่านะคะแนวโน้มเขาจะ take action อย่างไรนะคะเขาบอกว่าถึงแม้ความรักครั้งนี้นะคะมันจะดูลำบากลำบนเนาะ เนี่ยลำบากยากเข็ญยังไงก็แล้วแต่นะคะเขาจะไม่ยอมปล่อยมือค่ะเนี่ยค่ะเขาจะรักษาคุณไว้นะคะ เพราะว่าการดีกับคุณแล้วมีความสุขอะ ถ้าไม่มีคุณขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้คุณขึ้นมาเนี่ย คือไม่มีคุณอะเขาแย่เลย นะเขาแย่แน่ๆเลยนะคะ เนี่ยเขาจะนำความรักมามอบให้กับคุณนี่แหละค่ะ อืม คุณคือคนที่ใช่ของใจเขาใช่ไหมคะของหัวใจเขาเนี่ยเขาก็ต้องรักษาคุณไว้สิคะ ค่ะผลการทำนายนะคะก็จะมีประมาณว่านะคะเขาคนนั้นนะคะเป็นคนที่เซนซิทีฟเกี่ยวกับเรื่องความรัก แต่ความรักมักจะทำร้ายเขา นะ เขาเองนั้นนะคะน่าจะเป็นคนทางไกลนะคะเป็นรักออนไลน์เดทออนไลน์ของคุณนี่แหละค่ะนะ บางคู่กรณีนะคะกับ เป็นดีลกับชาติต่างชาติได้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วคุณคือคนที่ใช่ของหัวใจของเขาไหมนะคะเขาบอกว่าคุณคือคนที่ใช่ของหัวใจเขา คุณนั้นคือคู่ของเขาค่ะนะคุณเป็น the best เลยเป็นคนที่แบบดีที่สุดเลยที่เข้ามาในชีวิตของเขา ตอนนี้นะ ค่ะ ในความรู้สึกของเขาอะค่ะ คุณนั้นมี passion นะคะมีแรงดึงดูดต่อเขามากๆเลย และคุณก็เป็นคนที่แบบดีพร้อมทุกอย่างอะ perfect สำหรับเขาอะนะ ค่ะและแนวโน้มนะคะเขาบอกว่าถึงความรักครั้งนี้มันจะดูลำบากนะคะดูยากนะคะแต่เขาก็จะต้องรักษาคุณไว้นะคะเพราะว่าถ้าไม่มีคุณเนี่ยเขาต้องแย่แน่เลย เขาไม่อยากเสียคุณไปอ่ะ อืม เขาก็จะนำความรักมาให้แก่คุณนะคะเขาจะดูแลรักษาคุณไว้เนาะ ก็ถือว่าเป็นผลการทำนายที่ดีมากๆเลยค่ะใครเลือกเด็กนี้บ้างเนี่ย นะ มิวขอเป็นกำลังใจให้นะคะอือในเมื่อเขา เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ต่อหัวใจของเขานะคะ ค่ะ คุณ ถ้าคุณรักเขานะคะคุณก็ เหมือนรักษากันไว้นะคะ รักษาน้ำใจรักษาหัวใจของกันและกันไว้นะคะ แต่ถ้าคุณไม่รักเขานะคะ มิวขอย้ำนะคะ ถ้าคุณไม่รักเขาคุณไม่ได้คิดอะไรกับเขา อย่าล้อเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นค่ะ มันบาปเนาะ เหมือนว่าถ้าสมมติว่ามีบางคนนะคะ มาล้อเล่นเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเราของตัวคุณเนี่ยค่ะ เราก็รู้สึกแย่เหมือนกันใช่ไหมคะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ การไม่ล้อเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นเป็นเรื่องที่ดีที่สุดค่ะ จะได้ไม่บาปเนาะ ค่ะมิวขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีนะคะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยนะคะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กับท่านที่เลือก deck ที่สองจะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ เขาให้คุณเป็นใครนะคะ เป็นคนที่ใช่ต่อหัวใจของเขาหรือเปล่านะ ค่ะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะมิวขอดู ตัวตนของเขาคนนั้นก่อนค่ะ เขาคนนั้นเป็นคนอย่างไรนะคะ ราชินีถือเหรียญค่ะ อืม ราชาถือเหรียญค่ะว้าว เก้าเหรียญนะคะ อืม ตัวตนของเขาค่ะ อัศวินถือถ้วยนะคะ ตัวตนของเขานะคะ เนี่ย ราชินีถือเหรียญนะคะ เขาเป็นคนที่แบบว่า เหมือน เขาเรียกว่ายังไงดี เป็นคนที่มีอีโก้นะคะ ทั้งราชินีและราชานะคะ เขาอาจจะมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ บางคู่กรณีก็คือเป็นคนมีฐานะดีเลยแหละ นะ มีฐานะดีนะคะ แต่เขาเองนั้นก็ไม่ไม่ใช่คนที่ว่าดูถูกคนนะคะ ค่ะ ก็คือว่าเขาก็ให้เกียรติคนรอบข้างเสมอนี่แหละ นะเก้าเหรียญนะคะ ออกมาบอกว่าเขาเป็นคนโสดค่ะ นะ เขาเป็นคนโสด เป็นคนที่แบบอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองอะค่ะ แล้วก็อัศวินถือถ้วย เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ใครเห็นใครก็ชอบเขาอะค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อัศวินถือ ถือถ้วยสำรับนี้ โอ้โห น่ารักมากเลยนะ น่ารักจังเลย นะ บางคู่กรณีนะคะ คุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างกันก็ได้นะคะ อืม อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ เพราะว่ามีการเดินทางข้ามน้ำด้วย อืม ค่ะเดี๋ยวมี่จะดูต่อนะคะ แล้วความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณล่ะคะ คุณคือคนที่ใช่ต่อใจของเขาไหม ความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณนะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะว้าว หกเหรียญนะคะ คุณคือคนที่ใช่ต่อใจของเขาไหมคะ อือหือหกถ้วยค่ะว้าว The Fool นะคะ ค่ะคุณคือคนที่ใช่ต่อหัวใจของเขาไหมนะ มิวอ่านตามหน้าไพ่เลยนะคะ เขาบอกว่าเนี่ย คุณอะ มีแรงดึงดูดกับเขานะคะทำให้เขาอยากเริ่มต้นนะคบหา กับคุณเนี่ยแหละค่ะนะอยากจะลองเปิดใจตัวเองดูนะคะเพราะว่าเขาเป็นเก้าเหรียญใช่ไหมคะเขาเป็นคนที่แบบ เป็นโสดอะรักความเป็นโสดอยู่เนาะ ค่ะเขาบอกว่าเนี่ย หกเหรียญเขาก็อยากจะให้โอกาสคุณนะคะ ให้โอกาสตัวเองด้วยได้มาศึกษาเนี่ยมาแลกถ้วยซึ่งกันและกันนะ แล้วก็ The Fool นะคะเขาก็อยากจะลองเสี่ยงดูกับการมีความรักอะค่ะนะ ค่ะถามว่าคุณคือคนที่ใช่ต่อหัวใจของเขาไหมนะคะจากหน้าไพ่แล้วนะคะคุณไม่ใช่คนที่แบบว่า เขาอยากจะ ยังไงล่ะ คือว่าเขาว่าชอบคุณมากๆเลยนะคะเขาเปิดโอกาสให้คุณนะคะเนี่ย เปิดโอกาสให้คุณที่จะมาเรียนรู้คือว่าตอนนี้คือคุณคือคนที่ใช่แหละแต่ที่เหลือนะคะต่อไปอ่ะคุณจะพัฒนากันได้หรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้คุณคือคนที่ใช่คนที่เขาอยากจะสานความสัมพันธ์ด้วยอืม เออมิวอธิบายอย่างนี้น่าจะเข้าใจกว่าเนาะ ค่ะเป็นคนที่เขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยคุณก็คือคนที่ใช่ของหัวใจเขานะคะแต่ แต่มีการแต่นะคะแต่ว่าเมื่อสานความสัมพันธ์แล้วคบกันแล้วเนี่ย จะไปด้วยกันได้ไม่ได้นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ อืม ค่ะและแนวโน้มนะคะ ในเมื่อว่าเขาบอกว่าเขาอยากจะเริ่มต้นลองเริ่มต้นคบหาดูใจกับคุณแล้วเนี่ย เขาจะ take action อย่างไรล่ะคะ The Empress ค่ะว้าว เขาจะ take action อย่างไรคะ หนึ่งเหรียญค่ะ พระเจ้าประคุณพระเจ้าประคุณ ห้าดาบนะคะ ราชาถือดาบค่ะ อุ้ยตายแล้วพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ค่ะ เขาจะ take action อย่างไรนะคะ deck นี้มิวขอ มีคำเตือนนิดๆนะคะ จากไพ่ก็คือว่า เนี่ย เขาจะ take action ก็คือว่าเขาจะดูแลคุณอย่างดีเลยนะ นะ เขาจะดูแลคุณอย่างดีเลย เขามีอะไรเขาจะมอบแต่ความรู้สึก และสิ่งดีๆนะคะ ให้กับคุณนะคะ เป็นหนึ่งเหรียญนะคะ ค่ะ แต่ที่มิวจะเตือนก็คือว่าเนี่ยไพ่บอกให้ระวังนะ เพราะว่าเขาเองนะเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะจู้จี้ จู้จี้มากเลยนะคะ และคุณนั้นต้องทำตาม สิ่งที่เขาพูดด้วย ถ้าเขาห้ามให้คุณทำอะไร คุณก็ต้องห้ามทำ นะ เพราะเขาเป็นคนเด็ดขาดอะ จู้จี้ขี้บ่นแล้วก็เด็ดขาด ก็คือแบบห้ามใส่เสื้อโป๊นะ ห้ามไปเที่ยวนะ ห้ามเล่นเกมนะ คุณก็ต้องหยุด เพราะว่าเขาจะให้คุณนั้น เหมือนว่าเขาจะสนใจตัวคุณแหละ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ว่าไม่ดีนะคะ เพียงแต่ว่า คนที่แบบเขาอยากจะ คือเขาชอบคนแบบนี้ คือเขาจะแสดงออกมาเลยว่าเขาอะ ไม่ชอบนะ คนที่ทำพฤติกรรมอย่างนี้ เพื่อที่ว่าจะดูว่าจะไปด้วยกันได้ไหม ถ้าคุณต่อต้านเขา เขาก็จะมาพิจารณาอีกทีนึงค่ะ ว่าคุณกับเขาจะไปด้วยกันได้หรือเปล่า คุณจะเป็นคนที่ใช่ต่อหัวใจของเขาต่อไปอีกไหม อืม ค่ะ ผลการทำนายก็จะมีประมาณว่านะคะ เขาคนนั้นนะคะ เขาเป็นคนที่ดูดีมีอีโก้นะคะ ฐานะโปรไฟล์อะไรของเขาดีพร้อมทุกอย่างเลยค่ะ เขาเป็นคนโสดเนาะ เป็นคน มีเสน่ห์อ่ะ ใครเห็นใครก็หลงรักเขานะคะ เขาน่ารักนะ ค่ะ แล้วก็ความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณนะคะ คุณคือคนที่ใช่ต่อหัวใจของเขาไหม ค่ะ จากหน้าไพ่เขาก็บอกว่าคุณคือคนที่ใช่ คนที่เขาอยากจะเริ่ม คบหาดูใจเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ ค่ะ ก็คือว่าให้โอกาสคุณนะคะ เปิดหัวใจตัวเองให้โอกาสคุณเพื่อที่จะได้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ คือเขาอยากจะลองเสี่ยงดูกับความรักครั้งนี้สักครั้งหนึ่ง คือเปิดใจของตัวเองเนี่ย เพื่อที่จะมีความรักเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือว่าคุณคือคนที่เขาเลือกจะคบอ่ะ อืม ค่ะ แต่ต่อจากนั้นนะคะ คือคบกันได้หรือไม่ได้นั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ณปัจจุบันนี้ก็คือว่าเขาเลือก เขาเลือกที่จะคบกับคุณอ่ะ อืม คุณคือคนที่ใช่ณเวลานี้แหละ ค่ะ แล้วก็แนวโน้มนะคะ เขาจะดูแลคุณอย่างดีเลยค่ะ สิ่งที่เขาจะ take action นะคะ จะดูแลคุณอย่างดี เขาจะมอบแต่สิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ ค่ะ แต่ไพ่ก็ออกมาเตือนนะคะ ว่าเขาคนนั้นเป็นคนจู้จี้ขี้บ่นนะคะ เป็นคนที่ว่าจู้จี้ จู้จี้มากด้วย แล้วคุณก็จะต้องทำตามคำสั่งของเขานะคะ เขาบอกไม่ให้คุณทำอะไรคุณก็อย่าทำ ถ้าคุณทำปัญหาจะเกิดนะ เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ช่วงที่แบบว่า อยากจะลอง ลองคบกับคุณอ่ะ ก็คือว่าลองเปิดใจให้กับคุณอ่ะ ตอนนี้ใช่คนที่ใจเขาต้องการจะแต่งงานด้วยหรือเปล่านั้นยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้คือเป็นคนที่ใช่ที่หัวใจของเขาอยากจะเรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปก่อน อืม ค่ะ ผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะ มิว มิวแปลไพ่นี่ วันนี้งงหรือเปล่านะคะ ค่ะ ก็คือว่าตอนนี้นะคะ เขาแค่อยากจะ จะลองเริ่ม คบหาดูใจกับคุณก่อนนะ จะดีไม่ดีอะไรก็เดี๋ยวว่ากันทีหลังอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ มิวก็ขอให้คุณนั้นนะคะ ได้พบกับความรักที่ดีค่ะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยนะคะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย